วันนี้ผมอยากจะพาคุณไปเปิดความจริงสำคัญอย่างหนึ่ง ความจริงเกี่ยวกับ mindset ที่มักทำให้คนจำนวนมากไม่ก้าวหน้าในงาน ทั้งที่พวกเขาก็พยายามแล้ว ทุ่มเทแล้ว แต่ชีวิตการทำงานกลับเหมือนย่ำอยู่ที่เดิมไม่ขยับไปไหน แล้ววันนี้คุณอยู่กับผม นักเขียนเปลี่ยนสมองครับ ผมจะเล่าเรื่องที่ผมเคยเจอจริงในช่วงชีวิตทำงาน แล้วหวังว่ามันจะช่วยหลายคนเริ่มเข้าใจว่าทำไมบางครั้งเราทำงานแทบตาย แต่กลับไม่ได้ไปไหนสักที ผมจำได้ดีว่าครั้งหนึ่งในชีวิต ผมเคยคิดแบบที่หลายคนคิด ทำงานหนักมากกว่าคนอื่น นั่งอยู่หน้าคอมจนไฟในออฟฟิศดับก็ยังไม่กลับบ้าน ทำงานเร็วกว่า ทำให้ครบ ทำให้ถูก ทุกอย่างเหมือนจะดี แต่สิ่งที่ผมไม่เคยคิดเลยคือ การทำงานหนักไม่เท่ากับการเติบโต ผมใช้เวลาหลายปีเข้าใจคำนี้ หลายปีที่ผมรู้สึกว่าความพยายามของตัวเองถูกมองข้าม หลายปีที่ผมสงสัยว่าทำไมเพื่อนร่วมงานบางคนไม่ได้เก่งกว่าเรา แต่เขาก้าวหน้าเร็วกว่ามาก ผมรู้สึกเจ็บ ผมรู้สึกน้อยใจ ผมรู้สึกว่าความเหนื่อยของตัวเองไม่มีค่า จนวันหนึ่งผมเริ่มเห็นบางอย่างที่ผมไม่เคยยอมรับมาก่อน ผมพบว่า mindset ที่ทำให้ผมไม่ก้าวหน้า ไม่ใช่เพราะผมไม่เก่ง แต่เพราะผมคิดแบบพนักงานที่เอาตัวรอด มากกว่าพนักงานที่สร้างคุณค่า ผมกลัวผิดพลาดมากจนไม่กล้าขยับไปทำงานใหม่ๆ ผมรอคำสั่งตลอดเวลาจนลืมคิดเอง ผมทำงานเก่ง แต่ไม่เคยสื่อสารให้ใครรู้ ผมช่วยงานทุกอย่างที่สั่ง แต่ไม่เคยเลือกงานที่ทำให้ผมเติบโต ผมทำงานเหมือนเครื่องจักร และผมภูมิใจกับมันมากเกินไป จนผมไม่ได้สังเกตว่า คนที่ก้าวหน้าเขาไม่ได้ทำงานเร็วกว่า แต่เขาทำงานที่มีคุณค่ามากกว่า และที่เจ็บที่สุดคือ ผมเคยคิดว่าผมเหนื่อยมากกว่าคนอื่น จึงสมควรได้รับโอกาส แต่โลกการทำงานมันไม่เคยให้รางวัลกับคนที่เหนื่อยที่สุด แต่มันให้รางวัลกับคนที่สร้างผลลัพธ์ได้ชัดที่สุด ผมจำได้ดีว่าครั้งหนึ่งในชีวิต ผมเคยคิดแบบที่หลายคนคิด ทำงานหนักมากกว่าคนอื่น นั่งอยู่หน้าคอมจนไฟในออฟฟิศดับก็ยังไม่กลับบ้าน ทำงานเร็วกว่า ทำให้ครบ ทำให้ถูก ทุกอย่างเหมือนจะดี แต่สิ่งที่ผมไม่เคยคิดเลยคือ การทำงานหนักไม่เท่ากับการเติบโต ผมใช้เวลาหลายปีเข้าใจคำนี้ หลายปีที่ผมรู้สึกว่าความพยายามของตัวเองถูกมองข้าม หลายปีที่ผมสงสัยว่าทำไมเพื่อนร่วมงานบางคนไม่ได้เก่งกว่าเรา แต่เขาก้าวหน้าเร็วกว่ามาก ผมรู้สึกเจ็บ ผมรู้สึกน้อยใจ ผมรู้สึกว่าความเหนื่อยของตัวเองไม่มีค่า จนวันหนึ่งผมเริ่มเห็นบางอย่างที่ผมไม่เคยยอมรับมาก่อน ผมพบว่า mindset ที่ทำให้ผมไม่ก้าวหน้า ไม่ใช่เพราะผมไม่เก่ง แต่เพราะผมคิดแบบพนักงานที่เอาตัวรอด มากกว่าพนักงานที่สร้างคุณค่า ผมกลัวผิดพลาดมากจนไม่กล้าขยับไปทำงานใหม่ๆ ผมรอคำสั่งตลอดเวลาจนลืมคิดเอง ผมทำงานเก่ง แต่ไม่เคยสื่อสารให้ใครรู้ ผมช่วยงานทุกอย่างที่สั่ง แต่ไม่เคยเลือกงานที่ทำให้ผมเติบโต ผมทำงานเหมือนเครื่องจักร และผมภูมิใจกับมันมากเกินไป จนผมไม่ได้สังเกตว่าคนที่ก้าวหน้า เขาไม่ได้ทำงานเร็วกว่า แต่เขาทำงานที่มีคุณค่ามากกว่า และที่เจ็บที่สุดคือ ผมเคยคิดว่าผมเหนื่อยมากกว่าคนอื่น จึงสมควรได้รับโอกาส แต่โลกการทำงานมันไม่เคยให้รางวัลกับคนที่เหนื่อยที่สุด แต่มันให้รางวัลกับคนที่สร้างผลลัพธ์ได้ชัดที่สุด ผมเริ่มสังเกตพฤติกรรมตัวเองตอนที่ผมนั่งอยู่ในห้องประชุม แล้วเห็นเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งลุกขึ้นเสนอไอเดีย ทั้งที่เขาก็ไม่ได้เก่งที่สุดในทีม แต่เขาพูดชัด เขากล้าพูด เขากล้าลอง ผมเห็นหัวหน้าพยักหน้า ผมเห็นเพื่อนร่วมงานคนอื่นชื่นชม และตอนนั้นเองผมรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างบอกว่า ผมไม่เคยลุกขึ้นทำแบบเขาเลย ผมซ่อนตัวอยู่หลังความขยัน ผมทำงานเก่ง แต่ไม่เคยยกมือเพื่อบอกว่า ผมพร้อมจะเติบโตนะครับ ความจริงคือไม่ใช่ว่าผมไม่มีโอกาส แต่ผมไม่เคยเดินเข้าหามัน ผมกลัว ผมลังเล ผมคิดว่าการทำงานเงียบๆเดี๋ยวผลงานจะพูดแทนตัวมันเอง แต่มันไม่จริง ผลงานพูดแทนตัวเองได้ก็จริง แต่ถ้าคุณไม่พูดให้คนอื่นเห็นคุณค่าของผลงานนั้น มันก็จะเงียบอยู่ในมุมมืดแบบนั้นตลอดไป ผมอยากให้คุณลองถามตัวเองเหมือนที่ผมเคยถามในวันนั้นว่า ฉันกำลังทำงานเพื่อให้จบ หรือทำงานเพื่อให้เติบโต เพราะสองอย่างนี้ให้ผลลัพธ์ที่ต่างกันมาก งานที่ทำให้จบจะทำให้คุณมีรายได้ งานที่ทำให้เติบโตจะทำให้คุณมีอนาคต ผมไม่เคยรู้มาก่อนว่าชีวิตผมติด mindset แบบแรกอยู่นานแค่ไหน จนผมเริ่มเจอเหตุการณ์หนึ่งที่เปลี่ยนความคิดผมไปตลอด วันนั้นหัวหน้าพูดกับผมตรงๆ เขาบอกว่านายขยันมาก แต่ฉันไม่เห็นภาพว่านายอยากเติบโตไปทางไหน คำพูดนั้นเหมือนเข็มทิ่ม ผมโกรธ ผมรู้สึกว่าเขาไม่เห็นใจ แต่หลังจากกลับถึงบ้าน ผมนั่งเงียบและเริ่มคิด หัวหน้าไม่ได้ด่าผมหรอก เขาแค่พูดความจริงที่ผมไม่อยากยอมรับว่า ผมกำลังทำงานแบบหุ่นยนต์ที่รอคำสั่งมากเกินไป ผมไม่ได้แสดงทิศทางให้คนเห็นว่าผมอยากไปไหน ผมทุ่มเทแรงกาย แต่ไม่เคยใช้แรงใจคิดว่าตัวเองกำลังสร้างอะไรให้ทีม และสิ่งที่ผมไม่รู้คือ หลายคนมองผมเหนื่อย แต่ไม่เห็นว่าผมกำลังโต และนั่นทำให้ผมเริ่มสังเกตพฤติกรรมตัวเองลึกขึ้น ผมเห็นว่าเวลามีงานใหม่ ๆ ที่ยาก ผมจะถอย เวลามีโอกาสนำเสนอ ผมจะบอกว่าไม่เป็นไรครับ ให้คนอื่นทำเถอะ เวลามีคอร์สอบรมเพิ่ม skill ผมจะหาเหตุผลว่าผมไม่มีเวลา ผมบอกตัวเองว่าผมแค่เหนื่อย แต่จริง ๆ แล้วผมกลัว การกลัวแบบนั้นไม่ใช่ความผิด แต่ถ้าเราปล่อยให้มันอยู่กับเราเป็นปีๆ มันจะค่อยๆ กลายเป็นกำแพงที่กันเราออกจากความสำเร็จโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย ผมเริ่มค่อยๆ ปรับตัวเล็กๆ ผมเริ่มยกมือในที่ประชุมครั้งแรก มันตรึงมาก มือสั่น เสียงก็สั่น แต่ผมก็ทำ ผมเริ่มอาสางานที่ผมไม่เคยทำมาก่อน ผมเริ่มกล้าพูดว่าผมอยากเติบโตด้านนี้ด้านนั้น และสิ่งที่น่าแปลกคือ ไม่มีใครว่าผมเลย ทุกคนกลับมองผมมากขึ้น สนใจสิ่งที่ผมคิดมากขึ้น แล้วหัวหน้าก็เริ่มเห็นว่าผมไม่ได้ทำงานเพื่ออยู่รอดอีกต่อไป แต่ทำงานเพื่อก้าวหน้า ตอนนั้นเองที่ผมเข้าใจว่า mindset ไม่ใช่แค่ความคิด แต่เป็นท่าทีที่เรามีต่อโอกาส ต่อปัญหา ต่อความยาก ต่อความกลัว และต่ออนาคตของตัวเอง mindset คือสิ่งที่คนอื่นมองเห็น แต่ตัวเราไม่เคยมองเห็นมันเลย และทุกครั้งที่ผมเริ่มกล้าขยับไปข้างหน้า ผมเริ่มเข้าใจทีละนิดว่าความก้าวหน้าไม่ได้เริ่มจากความเก่ง แต่มันเริ่มจากการกล้ายอมรับว่าตัวเองยังมีอะไรที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะ และเมื่อผมเริ่มเปลี่ยน mindset บางสิ่งเริ่มเปลี่ยนตาม ทั้งงาน ทั้งโอกาส ทั้งความมั่นใจของผมเอง มันไม่ได้เปลี่ยนในคืนเดียว แต่มันค่อยๆ เปลี่ยนเหมือนต้นไม้ที่เติบโตช้าๆ แต่แน่นขึ้นเรื่อยๆ จนวันหนึ่งผมรับรู้ได้ว่าผมไม่ได้กลัวเหมือนเดิมแล้ว ไม่ได้หลบเหมือนเดิมแล้ว และไม่ต้องรอให้ใครสั่งเหมือนเดิมแล้ว ผมเริ่มคิดเองทำเอง ชี้นำงานเอง แล้วมันก็ทำให้ภาพของผมในสายตาคนอื่นเปลี่ยนอย่างชัดเจน และตรงนี้แหละที่ผมเริ่มเข้าใจเรื่องสำคัญที่สุดคือ ไม่ใช่งานที่ทำให้เราก้าวหน้า แต่เป็น mindset ที่พาเราไปสู่การทำงานแบบใหม่ การทำงานแบบที่เราสร้างคุณค่าได้มากขึ้นเรื่อยๆ ผมเริ่มเห็นว่า mindset ผิดๆหลายอย่างของตัวเอง คือรากที่เกาะลึก และทำให้ผมยืนอยู่จุดเดิมนานเกินไป และนี่แหละ คือสิ่งที่ผมอยากพาคุณไปรู้ลึก เพราะมันสำคัญมากกว่าที่ผมเคยคิดไว้ และถ้าคุณเริ่มสงสัยว่า แล้ว mindset ผิดๆที่ทำให้เราติดอยู่กับที่มันมีอะไรบ้างล่ะ นี่คือสิ่งที่เราต้องค่อยๆ แกะออกทีละชั้น และผมอยากชวนคุณเดินเข้าไปด้วยกัน เมื่อเราเดินมาถึงจุดที่เริ่มกล้ายอมรับว่า mindset เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เราติดอยู่กับที่ สิ่งต่อไปคือการค่อยๆ มองลึกลงไปในตัวเอง มองเข้าไปในมุมที่เราเคยมองข้าม หรือหลบตาเพราะมันไม่สบายใจ แต่การเติบโตต้องเริ่มจากความจริงเสมอ ผมจำได้เวลาที่เริ่มสำรวจตัวเองจริงจังครั้งแรก มันเหมือนเดินเข้าไปในห้องเก็บของที่เต็มแต่ด้วยฝุ่น บางอย่างผมจำได้ บางอย่างผมลืมไปแล้วว่ามีอยู่ แต่ทุกสิ่งที่ซ่อนอยู่ในนั้นคือเหตุผลว่าทำไมชีวิตผมถึงไม่ขยับไปไหนเลย หนึ่งใน mindset เอกที่ผมค้นพบคือ ความเชื่อว่าตัวเองยังไม่พร้อมเสมอ ผมไม่เคยรู้ว่าความคิดนี้มันรุนแรงแค่ไหน จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งหัวหน้าบอกผมว่าลองดูตำแหน่งใหม่ไหม ผมดีใจนะ แต่ทันทีที่เขาพูดจบ สิ่งแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวของผมไม่ใช่ความตื่นเต้น แต่เป็นประโยคที่ว่าผมยังไม่พร้อมครับ ทั้งที่จริง ๆ ผมทำงานในตำแหน่งเดิมมาหลายปีจนเชี่ยวชาญแล้ว แต่ผมกลับเอาความกลัวมากลบเสียงความสามารถของตัวเอง และความคิดนั้นมันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติราวกับถูกตั้งโปรแกรมไว้ ผมนั่งคิดนานมากว่าเหตุผลจริง ๆ ของการไม่พร้อมคืออะไร และผมพบว่ามันไม่ใช่ความไม่พร้อม มันคือความไม่มั่นใจ ผมกลัวล้มเหลว และผมกลัวว่าถ้าก้าวแล้วผิดคนอื่นจะมองว่าผมไม่เก่ง ทั้งที่การไม่ก้าวเลยมันก็ผิดเหมือนกัน ผมเห็นหลายคนรวมทั้งตัวผมด้วย เคยขังตัวเองไว้ในกรงที่ชื่อว่าความไม่พร้อม ทั้งที่ในความเป็นจริง ไม่มีใครพร้อม100%อยู่แล้ว ผมเคยเห็นรุ่นน้องหลายคนในที่ทำงานที่อายุยังน้อย แต่ก้าวหน้าเร็วกว่าเพื่อนรุ่นเดียวกัน พอผมเข้าไปถามเขาเขาบอกผมแค่ประโยคเดียวที่ผมจำมาจนถึงวันนี้ เขาบอกว่า พี่ถ้ารอให้พร้อมก่อนผมคงไม่ได้เริ่มอะไรเลย ประโยคธรรมดานี่แหละทำให้ผมเข้าใจว่า บางครั้งความก้าวหน้ามันไม่ได้เกิดจากความพร้อม แต่มันเกิดจากความกล้า และความกล้านั้นไม่จำเป็นต้องใหญ่ มันอาจเป็นแค่การยกมือ การตอบว่าผมลองทำได้ครับ หรือการขยับออกจากโซนครึ่งก้าวก็ยังดี อีก mindset หนึ่งที่ผมเคยติดคือ ฉันก็ทำตามที่สั่งแล้วนี่ ไม่พออีกเหรอ ผมเคยใช้ประโยคนี้เถียงในใจทุกครั้งที่รู้สึกว่าหัวหน้าคาดหวังมากเกินไป แต่พอเวลาผ่านไป ผมเริ่มสังเกตว่าคนที่ก้าวหน้าเขาไม่ได้ทำแค่ตามสั่ง แต่เขาทำมากกว่านั้น เขามองตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของภาพใหญ่ไม่ใช่แค่ผู้ทำงานตามคำสั่ง เขาคิดล่วงหน้า เขาเสนอ เขามองเห็นปัญหาก่อนมันจะเกิด และเขาไม่รอให้ใครบอกว่าต้องทำอะไร ผมเคยนั่งคุยกับพี่คนหนึ่งในบริษัท เขาบอกผมว่า ถ้าเราอยากได้รับค่าตัวเพิ่ม เราต้องทำงานในระดับที่สูงกว่าตำแหน่งปัจจุบันเสนอ ประโยคนี้ทำให้ผมเข้าใจทันทีว่า คนที่ก้าวหน้าเร็วที่สุด คือคนที่สร้างคุณค่าจนตำแหน่งต้องวิ่งตามเขา ไม่ใช่คนที่รอตำแหน่งมาหาเขา ผมยังจำเหตุการณ์หนึ่งได้ดี วันที่หัวหน้ามอบหมายงานชิ้นใหญ่ให้ทีม และให้ผมช่วยส่วนหนึ่ง ตอนนั้นผมคิดแค่ว่าทำงานในส่วนของผมให้ดีที่สุดก็พอ แต่สิ่งที่ผมไม่คิดคืองานชิ้นใหญ่แบบนี้มันไม่ได้สำเร็จด้วยคนเดียว มันต้องอาศัยองค์ประกอบหลายอย่าง ผมทำงานเสร็จเร็วมากและรู้สึกภูมิใจ แต่พอผลงานทั้งหมดออกมา มันกลับไม่ดี เพราะบางส่วนที่ไม่ใช่หน้าที่ของผมมีปัญหา ผมจำได้ว่าในตอนนั้นผมคิดว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับฉันนี่ แต่ในวันถัดมาหัวหน้าพูดกับผมตรงๆ เขาบอกว่า ทีมที่ดีไม่ใช่คนที่ทำหน้าที่ของตัวเองเท่านั้น แต่คือคนที่ช่วยให้ทุกคนไปถึงเป้าหมายเดียวกันได้ คำนี้ทำให้ผมรู้ว่าผมยังคิดแบบพนักงาน ไม่ใช่คนทำงานที่สร้างผลลัพธ์ร่วมกับทีม อีก mindset นี้ที่ผมเห็นตัวเองชัดมากคือ กลัวถูกมองว่าอวดดี ผมไม่เคยแสดงผลงาน ไม่เคยเสนอไอเดีย ไม่เคยพูดถึงความสำเร็จของตัวเอง เพราะผมกลัวคนอื่น